สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลองสอบถามรีวิวเจ้าคุณปู่ดูนะครับรถดั้มหน้ายาวนะครับผมว่าจะใช้มากี่ปีแล้วเป็นเครื่องอะไรเป็นเฟืองท้ายอะไรแรงดีขนาดไหน เดี๋ยวผมจะลองไปสัมผัสนั่งดูสักเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นแล้วสอบถามป๋าดูนะครับผมเดี๋ยวไปกันเลยนะครับผมลองไปนั่งเข็นดินสักรอบ นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู นั่งเจ้าคุณปู่แล้วก็สัมภาษณ์เจ้าคุณปู่ด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ เอาละครับสำหรับเจ้าคุณปู่ครับเราจะลองไปสอบถามดู รถในตำนานอีกคันนะครับ จะขอขึ้นสักเที่ยว อันนี้ ร้านเราสมที่นะครับ โอเคนะครับสำหรับเจ้าคุณปู่ โอเคเดี๋ยวขอไปสักเที่ยวนะครับป๋า
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยได้เลยได้เลย
ลองสัมภาษณ์ดูด้วย
ไปดูบ่อดินไปดูบ่อดิน
ดูบ่อดินด้วย
โอ้ยประตูอันกระจกมันห่าง
ไปกันเลยครับ
แอร์บ่ค่อยปานใดเด้อ
รถในตำนานนะครับผม สำหรับเจ้าคุณปู่ป๋ามาถมให้ผมกี่ปีแล้วครับ
ไปเลยไปเลย โอ้ยหลายปีแล้วครับ ผมมาอยู่กาฬสินธุ์นี่ เกือบ10 ปีแล้วครับ10 ปีแล้วครับ10 ปีพอดี
ผมให้มาวินตลอดนะครับคันนี้
ครับผม
มาวินจนมา
<laughs> ขอบคุณเถ้าแก่ที่ไว้ใจให้ทำงานครับ
ครับขอบคุณครับทีมงานเสียยุทธใช่ไหม
ครับทีมงานป๋ายุทธครับเจนง
โอเค รถคันนี้เป็นเครื่องอะไรปะ
6 PD เทอร์โบ
6BD เทอร์โบ
ครับผม
โอ้โหเฟืองท้ายครับ
165เทอร์โบ เครื่องท้ายฟูโซ่
โอ้โหฟูโซครับแรงดีจริงๆนะครับ
น่าจะ6น่าจะ741หรือ641นี่แหละใช่
เจ้าคุณปู่ครับผม
เรื่องแรงไม่ต้องห่วงครับ
สุดยอดเลยเดี๋ยวผม
กล้าท้าครับกล้าท้า6 ล้อเหมือนกันกล้าท้าครับ
โอเค
ที่สวยคันละล้านมาท้าครับผมเลยครับ
โอเค
ผมขอท้าครับ ใครจะดุดันกว่ากันครับ
<laughs>
ชอบแบบไหนจะจัดให้ครับ
โอเคแล้ว
นี่เกียร์สองนะครับเนี่ยเกียร์สองเกียร์สอง
เดี๋ยว
จะถอยแล้วครับจะถอยแล้วครับ ไม่ห่วงครับ จัดได้หมดครับชอบแบบไหน
เปิดตรงไหนปะ นี่ใช่ไหม
ครับผมครับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอ
อ้าว
เที่ยวเดียวนะปะ เดี๋ยวนะครับเราดูวิธีการการดำดินของ เจ้าคุณ สุดยอดจริงๆครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับขอขึ้นบ่อดินด้วยครับ โอเค
เชิญครับเชิญครับ
ไปเลยครับ เวลาเป็นเงินเป็นทองครับผม
เดี๋ยวดูระยะทางนะครับ
ครับไกลไหมปะ
ก็ประมาณน่าจะ4 โลได้
รถคันนี้อยู่กับป๋ามากี่ปีแล้วครับเนี่ย
รถคันนี้อยู่กับผมมา9 ปีครับ
9 ปีโอ้โห
ประตูครับประตูครับประตูครับ
โอ้โห9 ปีครับผม
9 ปี9 ปี
เรียกได้ว่าเป็นรถในตำนานเลยเนาะ สุดยอด ไปดูเส้นทางบ่อดินเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอขึ้นกับป๋าแค่เที่ยวเดียวเองนะครับไปเอาดินขึ้นรถแล้วก็
มาเท
มาเทแล้วก็จะ ลองดู
ครับจะใช้เวลาเท่าไหร่จับเวลาด้วยครับจับเวลาด้วยครับ
ครับผม
แต่ ระยะทางก็ประมาณ4 กิโลถึง5 กิโล
โอ้ดินสวยได้ป๋าดินแน่นดีนะ
ดีเลย ยอด ดินเหนียวแน่นไม่ต้องห่วงสุดยอด
ทางร้านเราก็ใช้แต่บริการ ทีมงานเสียยุทธนี่แหละครับ
ช่องอะไรครับช่องอะไรครับ
ช่องมาวินเซียงกงครับ
โอเคครับโอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับเท่าแก่ใจดีครับมาวินเซียงกง
ช่องมาวิน ฝากช่อง YouTube ด้วย
หนองแปนหนองแปนครับผมหนองแปนกาฬสินธุ์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากด้วยครับฝากด้วย
ครับผม
เอาไปเลยครับไปเลย รถคันนี้เท่าแก่เซียงกงจ้องมานานแล้วครับหลายปีแล้วครับ
<laughs> โอ้
แถวนี้มีคันเดียวครับหัวยาว
โอ้อยู่มา9 ปีแล้วเนาะ
9 ปีครับ9 ปีก็
สุดยอดเลย
ปิดเครื่องไปแล้วครั้งหนึ่ง
โอเคไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหาก็ไม่ได้ฟิตเต็มร้อยครับแค่เปลี่ยนแหวนครับแค่เปลี่ยนแหวน
โอเค
เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนแหวน
อันนี้ก็ทีมงานของเราใช่ไหมรถดำเลน
ใช่ครับใช่ครับครับ
ทีมงานเรามีกี่คันครับวิ่ง
โอ้ตอนนี้มีอยู่9 คันครับ
9 คันนะครับ
แยกเป็น2 ทีมครับตอนนี้
แยกเป็น2 ทีม
อยู่อีกทีมหนึ่งอยู่อีกทีมหนึ่ง4 คัน
โอเคมีสาย A สาย
ทีมนี้ก็ 5 คัน
B
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
งานเยอะครับพักนี้
โอ้เปิดหน้างาน ธันวาคมไม่ต้องห่วงครับของทุกปีครับ มีแรงเหยียบเท่าไหร่เหยียบไปเลยครับ
<laughs>
โอ้รถตู้ขอแซงก็พอไปครับไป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 
เวลาเราขนเนี่ยเรา ใส่กี่ปุ้งกี่ครับอ่ะ
ไม่ได้นับครับเอาเต็มรถครับ
โอ้เอาเต็มรถมาได้นะ
มันนับไม่ได้บางทีตักเต็มบางทีตักไม่เต็มครับ
เลี้ยวขวานี่หรือเปล่า
เราก็เอาที่ดูที่ว่ามันเต็มรถครับ
ระยะทางก็ประมาณ4 กิโล 5 กิโลได้นะครับ
ครับผมประมาณนั้นแหละเข้าหัวดิน
เข้าบ่อดิน ก็ถือว่าไม่ไกลเนาะ
ก็
พอวิ่ง
อันนี้ทางวันนี้ทางไม่โหดครับทางไม่โหด
ทางไม่โหด
ก็มีโหดแค่ นิดหน่อยขึ้นบ่อดินนิดหน่อยครับแต่ปกติ ผ่านมาจะโอ้จะโหดกว่านี้เยอะครับ
โอ้
วันนี้ถือว่าทางสบายๆครับวันนี้
โอ้
ได้วิ่งทางทำสบายสบาย
<laughs> แล้วปีใหม่นี่กลับบ้านไหม
ปีใหม่จะกลับประมาณวันที่30ครับ30กลับมาทำงานก็ประมาณวันที่2วันที่2วันที่3
อ๋อ
อย่างนี้ทุกปีครับอย่างนี้ทุกปี
ครับ
อ้าวหลบก็หน่อยหลบก็หน่อยรถสวยรถ
อันนี้ รถเรารถเบาต้องหลบรถหนักใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เป็นธรรมเนียมเลย
จะหลบซ้ายก็ได้จะหลบขวาก็ได้เพราะว่าหกล้อ
ยังไงรถเบาต้องหลบรถหนัก
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอเค
หลบซ้ายก็ได้หลบขวาก็ได้เรารู้กัน
อันนี้ทีมงานเราใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ดินสวยครับ
ปีนี้ มีทีมเดียวครับที่เข้ามาเอาดินบ่อดินแถวนี้
อ๋อ
มีทีมเดียวปกติอย่างปีกายนี่โอ้โห 2-3 ทีมครับ
อ๋อ
วิ่งกันให้ควัก
มีการแข่งขันกันด้วย
โอ้ยสุดยอด
การหาเงินมันต้องแข่งด้วยได้ปะ
ใช่ครับทุกอย่างครับงานทุกอย่างมันต้องมีการแข่งขันกันครับ ถ้าไม่แข่งขันกันมันไม่สนุก
ใช่ก็รักกันเหมือนเดิมทีมงานทุกทีมงานรักกันเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
มีอะไรก็เรียกใช้กันได้เหมือนเดิมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ถูกต้อง
ทุกทีมงานเราจะสามัคคีกันนะครับ
ครับผมถูกต้อง
เราจะแข่งเที่ยวกันเฉยๆ
ครับเราจะแข่งกัน เอาง่ายๆแข่งกันทำงานครับ
แข่งกันทำงานครับ
แต่ความสัมพันธ์เราก็เหมือนเดิมครับ
อาชีพสุจริตนะปะ
ครับสุจริตครับสุจริต สุจริตแต่ก็โดนรีดอยู่เรื่อยเหมือนกัน
<laughs>
พี่น้องมีแง่งๆพี่น้องผมก็เยอะเหมือนกันครับมีแง่งๆ
ครับผม ครับ นี่แหละครับระยะทางเราการไป ถอยเลยลูกพี่ถอยเลย นี่นะครับแมคโครของเสียยุทธครับผมลอกนาก็ลอกประมาณ เห็นบอกว่า30 เซนนะครับ เราจะไม่คำนวณปุ้งกีนะครับเพราะว่าเป็นงานเหมา ก็ เต็มก็พอครับผม เดี๋ยวเจ้าคุณปู่เรารอคิวต่อจากคันนี้นะครับ นี่แมคโคร โคเบลไม่รู้ว่ากี่แรงนะครับ เจ้าคุณปู่เรารออยู่นะครับ หน้ายาว ใช้งานมา 9 ปีสำหรับเครื่อง 6 VD เทอร์โบเฟืองท้ายฟูโซ่แรงดีครับผม อันนี้พิกัดคือเป็นบ้าน สงยางหรือว่าบ้านโนนโพสีนะครับไม่มั่นใจ แต่ว่าอยู่อำเภอกมลาไสย ก็ห่างจากร้านมาวินเซียงกงประมาณ4 กิโล 5 กิโลนะครับ ทำการลอกดินช่างขับแมคโครก็ฝีมือแจ๋ว นี่นะครับ มีคันมาเรื่อยๆนะครับ เจ้าคุณปู่เราเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนับดูว่าใส่ได้กี่ปุ้งกี ผมไม่ได้นับคันอื่นนะครับผมจะนับของเจ้าคุณปู่ไอ้หน้ายาวของเรานะครับ คือมันตักไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าจากสังคมเกตดูปุ้งกีแมคโคร คือเราตักไม่เต็มก็เป็นสาเหตุว่าจะ มันลอกไม่ค่อยลึกนะครับ ลอกไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ก็เลยตักไม่ค่อยเต็ม ถ้าลอกลึกๆเนี่ยตักเต็มๆนี่ก็โอเคไปแล้วครับเจ้าคุณปู่เราเข้ามาแล้วสุดยอดหักโค้งหักศอกเลยนะครับไปสไลด์ไปเลยนะครับสไลด์ไปเลยโอ้โหสุดยอดนะครับสุดยอด สุดยอดสุดยอด สำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 6BG นะครับคันนี้ 6BG เฟืองไทยสู่ FBR นะครับ 6BG เดี๋ยวมาดูเจ้าคุณปู่ของเรานะครับทีนี้ สู้ไหมป๋าสู้ไหม
โก้ครับโก้โก้โก้
โอเค ไป มาแล้วครับ หนึ่งปุ้งกีนะครับ ยังไงปะ
เสียวุฒิครับคนขับแมคโครไม่เต็มไม่ออกครับไม่เต็มไม่ปล่อยรถไปครับจัดหนักจัดหนักเพราะเป็นงานเหมาครับ
คนขับแมคโครชื่ออะไรนะ เหรอเสียวุฒิ
เสียวุฒิครับเสียวุฒิ
เสียวุฒิคน
คนขับแมคโคร
โอ้คนขับแมคโคร
ไม่เต็มไม่ปล่อยครับรถ
โอเค
จัดหนักเพราะงานเหมา
โอเค อันนี้ใครรถมาจากไหนครับคันนี้
สังพ่อใหญ่สัง
ไปยายสังป่ะ
แห่งบ้านลาด
โอ้วัดลาด ทีมงานเหมือนเดิมทีมงานเรา
ทีมงานป่ายุทธ
ทีมงานป๋ายุทธ ปีใหม่นี้ป๋ายุทธจะเอาอะไรเลี้ยงลูกน้องเนี่ย
ก็ปกติก็โอ้ยหลายอย่างครับหลายอย่างปีใหม่หลายอย่าง
หมูหันไหม
หมูหันหมู
พาไปเคลียร์เบียร์ไหม เดี๋ยวจ้างสาวเคลียร์เบียร์มาเสิร์ฟเบียร์เลย มันคือ มันขุดตื้นเนาะมันก็เลยไม่เต็มบุ้งกี
ถูกต้องครับ
ถ้าปกติเต็มบุ้งกีมันก็แป๊บเดียว
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ ถ้าตักได้เต็มปุ๊บสีมันจะอุ้มครับอุ้มมันจะได้เร็วครับได้
อันนี้คือเราลอกตามเจ้าของนาบอก
ตักบางครับตักบาง ถูกต้องครับตามเจ้าของนา
แต่ว่าฝีมือนะคนขับแมคโครลอกได้สวย
โอ้สุดยอดคนนี้วางมือวางอันดับหนึ่งของประเทศครับ
โอเค
สุดยอด นาใครไม่สวยนี่ให้มาด่าได้เลยครับ มีแต่ได้กินเหล้าได้กินไก่กับเจ้าของนาทุกงานครับทุกนาครับเพราะว่าเขาชอบ
โอ้ยว่าเป็นผู้ใดแม่บรรยายน้ำแน่แม่บรรยายน้ำ
บรรยายแล้ว
บรรยายแล้วครับบรรยายแล้วอันนี้ ต้องการถมที่ถมอะไร
คุยกันได้ครับถามได้คุยได้
คือ ผมถมเที่ยวนี้ผมเอารถบดด้วยเด้เห็น
อัดเขาเรียกบทอัดครับบทอัด
บดอัดแล้วก็รถเลดเดอร์รถแมงคงม้าน่ะ
ครับผม
<laughs> มาเก็บปรับด้วยให้มันสวยๆ
งานสวยงานสวยงานละเอียดครับรอบนี้ ครับ
เพราะว่า จะขึ้นบ้านใหม่แต่ว่าจะสร้างบ้าน
จะสร้างบ้านครับรวยแล้วรวยแล้วเสียมินรวยไปใหญ่แล้วครับ
โอ้พอไปได้ครับ พอมีใช้หนี้ใช้สินไป
รวยใหญ่แล้วครับรวยใหญ่แล้ว
วัน
ใจดีครับใจดีขายของราคาถูก
ครับ
อะไรราคาถูกครับมาดูได้เลยครับใจดีใจดีคุยได้พูดได้คุยได้ทุกอย่างเลยครับ
ครับ
หลายอย่างหลายรุ่นหลายแนวครับผม
ระยะทางไปกับ8 กิโลได้ไหม
น่าจะได้ครับได้
ถึงไหม
ถึงครับถึงกว่าด้วยน่าจะกว่าด้วย ประมาณนั้นแหละครับประมาณ8 กิโลไปครับ ถ้าเป็นรถเล็กใส่ดินเยอะๆเนี่ยเวลาวิ่งมันจะเป๋ครับเป๋ตามร่องถนนแต่รถใหญ่เนี่ยถ้าล้อยางเก้าเนี่ยมันจะนิ่งครับจะนิ่งมันจะไม่นั่น
ครับ
มันจะไม่ปัดไม่เป๋ครับ
ถึงแล้วนะครับนี่พิกัดร้านมาวินเซียงกงครับ ที่มีรถบัส
โอ้ มากมายเลยครับของพี่มาวิน
ครับเอาออกไปส่ง5 คันได้ป่าเนี่ย
โอ้
แล้วก็อีก
โห
2-3 วันอีกอาทิตย์หน้าจะเอาเข้ามาอีก5 คัน
ครับ มีเข้าก็มีออก
ครับของเขาเยอะ
รวยใหญ่แล้วครับเสี่ยมินรวยใหญ่แล้วครับ
โอ้โห
ผู้จัดการใจดีของมาวินเซียงกง
ครับ ดูทางเข้าไปนะครับ
พอ เยอะแยะครับรถต้องการอะไรรุ่นไหนครับเชิญได้ที่นี่โอ้คนละช่องเลยครับทั้งเจ๊ทั้งเฮียครับผม ช่องใครช่องมันครับ
ครับ
ดินสวยเสียดินงามดินงาม
ดินงามอยู่ครับ
ดินงามดินสวย ใส่ดินตัวนี้มาแน่นอนเลยครับ
โอ้ ครับ
ดีกว่าดินไส้ครับดีกว่าดินไส้
เออ
แล้วก็สำคัญดินตัวนี้ว่าเป็นเอียดครับว่าเป็นเอียด
อ้าว
ดีมากๆเลย
เหมาะสำหรับขึ้นสร้างบ้านได้เลย
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด ให้ หัวตัดให้เขาเทที่ง่ายๆครับ ผมจะต้องเทที่ยากๆเขาเข้าไม่ได้เราต้องเข้าครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะครับป๋าผมลงก่อน
ครับผม
โอเค
โอเคครับดันตูเปิดประตูเข้าให้ได้ด้วยครับผมแล้วก็ปิด
ขอบคุณมากนะครับป๋า
ครับผมขอบคุณเหมือนกันครับผม
ครับ
แรงๆครับแรงๆ
ดูเจ้าคุณปู่นะครับ หลังจากเราไปบ่อดินมาแล้วครับ ดูเจ้าคุณปู่เราเท โอ้โห สุดยอดเลยครับ เยี่ยมจริงๆ ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม